วิธีโมดิฟายต่อจอรถยนต์ผ่านปรีเข้าแอมป์จิ๋วคาราโอเกะ D เก้าร้อย
แอมป์จิ๋ว D เก้าร้อย ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสาม test ลบทดสอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาแนะนำ การต่อแอมป์จิ๋ว D เก้าร้อย นะครับ ต่อร่วมกับจอ Android รถยนต์นะครับ และก็ใช้ตัวปรีรถยนต์นะครับในการปรับนะฮะ ตามคอมเมนต์ที่เพื่อนนัก DIY แนะนำเข้ามานะครับ อยากจะให้ผมสาธิตการต่อนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาให้แนวทางนะฮะว่าจะมีวิธีการต่อยังไงเพื่อเพื่อนๆนัก DIY ไปประยุกต์การใช้งาน แล้วแต่ไอเดียของเพื่อนนัก DIY นะครับ จะไปต่อในรถยนต์หรือว่าจะทำเป็น ตู้ลำโพงบลูทูธ DIY ก็ใช้แนวทางนี้นะครับ ไปดูกันเลยฮะ สำหรับการต่อใช้งานในคลิปนี้ผมจะเน้นการต่อสายสัญญาณนะฮะ ในส่วนของไฟเลี้ยงเนี่ยแอมป์จิ๋ว D เก้าร้อย เขาก็จะมีภาคจ่ายไฟอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะใช้เดิมๆนะฮะ ทดสอบเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ และในส่วนของจอ Android และก็ปรีรถยนต์จะใช้ไฟเลี้ยง ร่วมกันนะครับ เพราะว่าเขาใช้แรงดันอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะฮะ ผมจะเอา switching นะครับมาแปลงไฟบ้านนะครับ มาจ่ายให้กับทั้งสองเครื่องนี้นะฮะ หลักๆก็จะแนะนำการเชื่อมต่อสายสัญญาณนะครับ ว่าเราจะต่อเข้าจุดไหนยังไงนะฮะ ในส่วนของภาคจ่ายไฟเนี่ยเราก็ค่อยไปประยุกต์การใช้งานตามแต่ไอเดียของแต่ละคนนะครับ มาเริ่มต้นจากจอ Android นะครับ จอ Android เนี่ยผมจะ ใช้ Line Out ไปขยายผ่านปรีนะครับ แล้วก็มาเข้า แอมป์จิ๋ว D เก้าร้อย นะฮะ เครื่องขยายหลักก็คือแอมป์จิ๋ว D เก้าร้อย นะครับ หลักๆเราก็จะมาต่อไฟเลี้ยงนะครับ ให้กับจอ Android และก็ต่อสัญญาณ Line Out นะครับ เริ่มต้นที่ connector แรกนะฮะ เป็นชุดไฟเลี้ยงนะครับ นี่นะฮะ ชุดนี้นะครับ ไฟเลี้ยงเนี่ย ตามมาตรฐานเลยนะครับ ก็จะเป็น สายสี แดงเนี่ยก็จะเป็นรีโมทนะครับ สีแดงเป็นรีโมท สายสีเหลืองก็คือ สายไฟเลี้ยงนะครับ ผมก็จะ เอาสายขั้วบวกที่มาจาก switching นะครับ หรือว่ามาจากแบตนะครับ มาจำกันเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะใส่เป็นสวิตช์นะครับ ท่านผู้ชมก็มาตัดต่อไฟรีโมทสายสีแดงนี่นะฮะ แต่ในคลิปนี้ผมจะต่อตรงเลยนะฮะ เพราะว่าจะต่อผ่าน switching นะครับ แล้วก็สายสีดำจากขั้วลบของแบตหรือว่าขั้วลบของ switching ก็มาเข้าสายสีดำของ จอ Android นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสายลำโพงและก็สาย control ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่าเราจะนำเอาสัญญาณ line out ออกจากจอ ไปขยายที่แอมป์จิ๋วนะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับในคลิปนี้ และอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็น ชุดสัญญาณนะครับ อ่าตัวนี้เป็น connector สัญญาณนะฮะ ในส่วนของจอเนี่ยจะมีหลักการคล้ายกันนะครับ บางทีถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมซื้อมาใหม่ก็จะมีคู่มือนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคู่มือเขาก็จะมีตัว label นะครับติดมากับสายอยู่แล้วนะครับ สำหรับส่วนที่จะใช้งานสำหรับชุดสัญญาณนะครับ ก็คือสายสีน้ำเงินนะครับก็จะเป็น แอม control นะครับนี่นะฮะเราจะต้องต่อเข้ากับ รีโมทของปรีรถยนต์หรือว่าเป็นรีโมทของ power นะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ แล้วก็สัญญาณ audio out นะครับ อ่านี่นะฮะ audio out out R นะครับ นี่นะครับสายสีขาว out L นะครับเราก็นำสัญญาณชุดนี้นะครับไปขยายกับตัว เข้าหาปรีก่อนนะครับแล้วก็ออกไปหาแอมจิวนะครับ ต่อ connector นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดสายของสัญญาณนะครับแล้วก็เสียบ connector นะครับเข้าไปนะฮะ การต่อสัญญาณ Audio out อาร์ แอล นะครับ เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ แบบนี้นะครับเข้าสองออกสองนะฮะ แล้วก็ต่อออกจาก นะครับ out R นะครับ out L นะครับนะครับ ก็มาหา Input ของปรีนะครับเราจะต่อเข้า Input ซี ดี หรือว่า Input เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับผมก็จะต่อเข้ากับ Input เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ นี่นะฮะ อ่านี่นะครับ สัญญาณจากตัวจอ Android นะครับมาหา Input ของปรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ จุดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ แอม control นะครับ เป็นสาย control ภายนอกนะครับเป็นไฟสิบสองโวลต์ออกไปหา power หรือว่าจะไปหาปรีนะครับ ถ้าเป็น power นะครับเราก็จัมออกไปหา power นะครับ ก็จะคือเราจะสั่งงานจากตัว จอ Android นะครับไป on ปรีหรือว่าไป on power นะครับ นะ ผมจะให้ดูจุดไฟเลี้ยงของตัวปรีรถยนต์นะครับสำหรับปรีตัวนี้นะฮะด้านซ้ายมือสุดจะเป็นรีโมทนะครับสายสีแดงเส้นเล็กนะฮะตรงกลางก็จะเป็น ground นะครับรีโมท ground แล้วก็ไฟบวกสิบสองโวลต์นะครับเป็นสีแดงเส้นใหญ่นะฮะ และผมจะนำสีแดงเส้นเล็กนะฮะเป็นสายรีโมทของปรีนะครับมาต่อเข้ากับสายสีน้ำเงินของจอ Android นะฮะนั่นก็คือสายแอม con นะครับตัวปรีรถยนต์จะถูกสั่งงานด้วยตัวจอ Android นะครับผ่านสายนี้นี่นะฮะก็คือไฟเลี้ยงของปรีนะครับ ไฟเลี้ยงของปรีก็ สายสีดำก็คือขั้วลบของแบตนะครับสายสีแดงคือขั้วบวกของแบตนะครับจะไปเข้า switching นะฮะเพราะว่าเราใช้ switching แทนแบตนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงจอ Android นะครับนี่นะฮะ ไฟเลี้ยงจอ Android นะครับ สายสีดำก็คือขั้วลบของ switching หรือว่าขั้วลบของแบตนะครับ แล้วก็ สายสีแดงนะครับที่มาจากขั้วลบของ switching นะครับก็มาต่อเข้ากับไฟเลี้ยงแล้วก็ ตัว ไฟรีโมทนะครับของตัวจอ Android นะครับถ้าเราจะตัดต่อเราก็มาทำสวิตช์ใส่สายสีแดงนี่นะครับนี่นะฮะ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้น
นำสายจากจอ Android และก็ปรีรถยนต์นะครับมาต่อให้ถูกขั้วนะฮะเข้า Switching Power Supply นะครับ
ผมก็จะทำการต่อสัญญาณ Audio Out นะครับ จากตัวปรีรถยนต์นะครับเป็นลาย แอล อาร์ นะฮะตัวนี้นะครับ ก็จะออกจาก front แล้วกันนะครับ front แอล อาร์ นะฮะ มาหาตัว แอมป์จิ๋ว D เก้าร้อย นะครับ นี่นะฮะ
Input ของแอมป์จิ๋ว D เก้าร้อย จะต่อได้สองจุดนะครับก็คือแจ็ค อาร์ ซี เอ เข้าสองออกสองและก็แจ็ค อาร์ ซี เอ เข้าสองออกหนึ่งนะครับเลือกใช้งานนะครับตัวหนึ่งจะเขียนว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะตัวหนึ่งจะเขียนว่า in นะครับ
ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อลำโพงเข้ากับแอมป์จิ๋วแล้วนะฮะ ซับเบสผมใช้ หกจุดห้า นิ้วไว้คู่นะครับ แล้วก็ซ้ายขวาก็จะเป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับแหลม สี่ นิ้วนะฮะต่อตามปกตินะครับลำโพงชุดนี้ผมก็เคยต่อมาแล้วนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับต้นผมจะ ต่อ switching นะครับป้อนไฟให้จอก่อนนะฮะ นี่นะฮะจอทำงานแล้วนะครับ กำลังบูตเครื่องการ ต่อตามปกตินะครับผมก็จะเสียบปลั๊ก ไฟเลี้ยงแอมป์จิ๋วนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยมา on ตัว สวิตช์นะครับอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่าในส่วนนี้เราก็กดเป็น เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับ อ่าอันนี้เป็น line in นะครับ อ่าการที่จะสั่งให้ตัวปรีทำงานเนี่ย เราต้องมาสั่งที่ตัวซอฟต์แวร์ของตัวจอ Android นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะฮะ ดูนะครับ กดที่ตั้งค่านะครับนี่นะ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ อ่าตั้งค่ารถยนต์นะครับ นะ ก็จะมีเปิดล่างสุดเลยนะครับ จะเขียนว่า เปิดใช้งานเครื่องขยายเสียง ภายนอกนะครับอ่าสังเกตนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ อ่ากดทีนึงนะฮะปุ๊บนี่นะครับปรีทำงานนะฮะนี่นะครับ กดปิดปรีไม่ทำงานนะครับ เปิดปรีทำงานนะฮะถ้าเราเปิดไว้แล้วนะครับ ตัว ซอฟต์แวร์ของตัวจอ Android ก็จะจำไว้เลยนะครับคราวหน้าเวลาเราปิด ก็จะ ตั้งครั้งเดียวนะครับ อลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะปิดจอนะครับ กดปิดนะครับปุ๊บ เห็นไหมฮะปรีก็จะดับด้วยนะครับนี่นะฮะถ้าเกิดเราเปิดจอนะครับ ปุ๊บนี่ปรีก็จะติดนะครับ นี่นะฮะ อ่าเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงจากจอ Android นะครับอ่า นะฮะ เปิดเพลงก่อนนะครับ เพิ่มวอลลุ่มฮะ ครับถือว่าสัญญาณจากจอ Android นะฮะก็จะสามารถที่จะปรับแต่งได้จากปรีรถยนต์นะครับ และเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันของวิดีโอนะครับเปิดเพลงก็ได้วิดีโอก็ได้นะครับ และในส่วนของแอมจิ๋วเราก็สามารถที่จะต่อไมโครโฟนได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดวิดีโอเป็นคาราโอเกะนะฮะเราก็สามารถที่จะมาเสียบไมค์ร้องเพลงได้นะครับในส่วนของ แอมจิ๋ว D เก้าร้อย ตอนนี้ผมก็เปิดวิดีโอจากจอ Android นะฮะก็เหลือแค่เพียง ทดสอบ ไมค์นะครับ
Last night I dreamt of San Pedro.
ทำการทดสอบไมโครโฟนนะครับ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ
โลทดสอบทดสอบมาสองสาม test โลทดสอบทดสอบ ทดสอบแอมจิ๋ว D เก้าร้อย ต่อกับจอ Android รถยนต์
เสร็จแล้วนะครับสำหรับแนวทางการต่อปรีรถยนต์เข้ากับแอมป์จิ๋ว D เก้าร้อย นะครับซึ่งเป็นแอมป์จิ๋วมีปรีไมค์ในตัวนะฮะและก็ผ่าน ปรีรถยนต์ด้วยนะครับต่อร่วมกันนะฮะเพื่อที่จะใช้ปรับแต่งเสียงหรือว่าต่อสัญญาณ line out ออกไปเพิ่มเป็นแอมป์ขับ sub bass ได้อีกนะครับตามคอมเมนต์ที่เพื่อนนัก DIY คอมเมนต์เข้ามานะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ channel jekdiy เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ